ท่านประธานคะดิฉันขอหารือพร้อมกับมาขอความกรุณาจากรัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีเกษตรกรมส่งเสริมการเกษตรและธกส.ค่ะท่านประธานคะ ให้ได้ช่วยพิจารณาการจ่ายเงินช่วยเหลือข้าวนาปรังให้กับพี่น้องในตำบล ต่างๆจังหวัดฉะเชิงเทราด้วยนะคะท่านประธานคะเรารู้กันอยู่แล้วว่าขอภาพด้วยนะคะการทำนาในเมืองไทยนั้นมีทั้งนาปีนาปรังนาปีก็คือข้าวที่ปลูกในฤดูฝนพฤษภาถึงตุลานาปรังก็คือข้าวที่ปลูกนอกฤดูฝนคือพฤศจิกาถึงเมษาทีนี้โครงการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ในรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ยช่วยทั้งนาปีนาปรังนาปีดูจะไม่มีปัญหาเพราะชาวนานั้นขึ้นทะเบียนเป็นปกติทุกปีอยู่แล้วแต่นาปรังสิคะไม่เคยได้รับความช่วยเหลือมาก่อนดังนั้นจะเกิดความสับสนในการขึ้นทะเบียนกันได้ท่านประธานคะในจังหวัดฉะเชิงเทรานั้นเกษตรได้กำหนดว่า จะจ่ายเงินให้กับผู้ขึ้นทะเบียนนาปรังในช่วง1พฤศจิกา67ถึง31มีนา68ทีนี้ฉะเชิงเทราน่ะยกตัวอย่างในตำบลคลองเปรงนะคะปลูกข้าวนาปรังเหลื่อมและคร่อมวันกันเล็กน้อยพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วมก็หว่านข้าวก่อน ชาวนาเขาก็หว่านก่อน1พฤศจิกา67เช่นยกตัวอย่างนะคะหว่าน3ตุลา67แล้วก็เกี่ยว30มกรา68หรือบางคนอาจจะหว่าน20ตุลา67เกี่ยว15กุมภา68นี่ยกตัวอย่างนะคะทีนี้2ตัวอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อน1พฤศจิกา67เกิดก่อนชาวนาขึ้นทะเบียนตามความเป็นจริงที่ตัวเองทำนาท่านประธาน ปรากฏว่าไม่ได้รับเงินช่วยเหลือค่ะจริงๆแล้ว มันอยู่ก่อน1พฤศจิกาก็จริงแต่ว่าถามว่าเขาทำนาปรังไหมเขาทำนาปรังเขายังปลูกและได้ผลผลิตอยู่ในช่วงนี้อยู่เพราะฉะนั้นต้องพิจารณาตรงนี้ให้เขาไม่ใช่ว่าไม่ให้เขาได้ไม่ได้รับเงินเลยท่านประธานคะจึงขอให้ทางการนั้นพิจารณาใหม่ว่า ควรจะให้เงินกับผู้ที่ทำนาปรังและมากไปกว่านั้นค่ะท่านประธานคะปึกที่ดิฉันถืออยู่นี่คือตำบลหนามแดงที่เกษตรตำบลบอกกับประชาชนว่าไม่ต้องไปลงทะเบียนข้าวนาปรังหรอกไม่ได้เงินหรอกชาวนาเลยไม่ได้ลงทะเบียนเลยค่ะท่านประธานค่ะนี่คือปัญหาแล้วถามว่าชาวนาเขาผิดอะไรเขาไม่ได้เงินครั้งนี้เพราะเป็นการแนะนำที่ผิดจึงมาขอความเป็นธรรมค่ะท่านประธานคะให้พี่น้องชาวนาจังหวัดฉะเชิงเทราเพราะว่าเป็นการทำงานที่ไม่ละเอียดรอบคอบชาวนาเสียผลประโยชน์ต้องดูว่าเขาปลูกข้าวนาปรังจริงๆอยู่ในช่วงนั้นจริงๆอย่าได้เถนตรงที่จะต้องใช้วันที่จนเกินไปท่านประธานขอให้กรมส่งเสริมต้องรับผิดชอบกับเกษตรตำบลที่แนะนำผิดแล้วไม่ให้ขึ้นทะเบียนจนชาวนาเขาไม่ได้เงินข้าวนาปรังค่ะท่านประธานขอบพระคุณค่ะ